สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของปกงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น เป็นปกของขวัญใจคนโนรวยนะครับ ใบนี้ให้ เด่นหนึ่งรองห้ามานะครับ ใบต่อไปครับเป็นน้ำทิพย์นะครับ น้ำทิพย์ก็จะให้ เด่นหกรองเจ็ดมา ใบต่อไปครับเป็นของพิมพ์ใจนะครับให้เก้า สาม ห้า และหกมา เด่นบนจะเป็นเด่นสามครับ ใบต่อไปเป็นประชานิยมนะครับ ประชานิยมให้ หนึ่ง สาม หก และแปดมาครับ ต่อไปนะครับเป็นขุนจักรครับ ขุนจักรให้สี่ ห้า และเจ็ดมา ห้ากับเจ็ดนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัว ยอดมหารอยนะครับให้เจ็ด แปด สามครับ ต่อไปเป็นฮีโร่นะครับ ฮีโร่ให้ สาม ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ เด่นก็จะเป็นเด่นศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นเลขล็อกนะครับ เลขล็อกก็จะให้ สามกับห้ามานะครับ เป็นแนวทางของนิตยนิตยสารนะครับ ใบนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับปกเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นผังเลขครับ ผังเลขใบนี้ให้เด่นหก รองเก้ามานะครับ ใบต่อไปครับเป็นรวมยอดนะครับ รวมยอดก็จะให้เด่นหนึ่งรองแปดมาครับ ใบต่อไปครับเป็นเลขชาวบ้านนะครับเลขชาวบ้านก็จะให้ เด่นหนึ่งกับเด่นสองมา เด่นหนึ่งรองสองนะครับ ต่อไปเป็นเลขสุดยอดนะครับใบนี้ก็จะให้ เด่นสี่รองหนึ่งมาเช่นเดียวกันนะครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของขนมจีนนะครับขนมจีนเด่นบนให้เด่นสี่รองสองส่วนล่างจะเป็นเด่นเก้ารองแปดนะครับ ต่อไปเป็นบังเอิญครับบังเอิญใบนี้ก็จะให้เด่นสี่รองแปดเช่นเดียวกันนะครับ ใบต่อไปครับเป็นปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะครับปากแดงศักดิ์สิทธิ์จะให้ หนึ่ง ห้า เจ็ด เด่นห้ามานะครับก็จะมีสอง ห้าและหกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับสสิมาชี้โชคนะครับใบนี้เด่นบนให้สามกับเก้าเด่นล่างก็จะให้ห้ากับศูนย์มาครับ ชุดเด่นจะเป็นห้า สาม ศูนย์นะครับ สำหรับใบปกนะครับต่อไปเป็นจุกบางจากครับจุกบางจากให้เด่นเก้ารองศูนย์มานะครับ ใบต่อไปเป็นลาบลอยนะครับ ใบปกแล้วก็ใบฟรีนะครับใบปกจะให้เจ็ด หก ห้ามาครับ ส่วนใบฟรีก็ตามภาพเลยนะครับ ใบต่อไปใบสุดท้ายนะครับใบนี้จะเป็นของ เอ่อฉบับรวยอุดมโชคนะครับ ให้เด่นหกมานะครับ ตามภาพเลยนะครับสำหรับแนวทาง ของงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ